ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน ในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้านางปฏิตา ธนัญชัย ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านกาดวิทยาคม บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกิดเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปี ภูมิลำเนาบ้านแม่ต่ำน้อย ตำบลแม่ต่ำ อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาการบัญชี คณะบัญชีบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู วิทยาลัยเชียงราย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เข้าทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่การเงิน โรงเรียนพญาเม็งราย จนถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอบบรรจุแต่งตั้งข้าราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย วิชาเอก การเงินการบัญชี ลำดับที่สอง สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตาก และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ ขอใช้บัญชี จึงได้รับการบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนบ้านกาดวิทยาคม อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ ข้อมูลการปฏิบัติงานสอน รายวิชาการงานอาชีพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง รายวิชาบัญชีธุรกิจซื้อขายสินค้ามัธยมศึกษาปีที่สี่ รายวิชาการขายเบื้องต้น มัธยมศึกษาปีที่ห้า รายวิชางานประดิษฐ์ มัธยมศึกษาปีที่หก และชุมนุมสลาน้อยสารศิลป์ของดีอำเภอแม่วาง ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ได้รับมอบหมายให้ทำงานบริหารพัสดุและสินทรัพย์ สอง ได้รับมอบหมายให้ทำงานการเงินและระดมทรัพยากร สาม ได้รับมอบหมายให้เป็นครูดูแลงานนักเรียนหอพัก และ สี่ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับหนึ่ง องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าได้แสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทางการสื่อสาร ได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุน แสดงออกถึงการมีคุณธรรมจริยธรรม เข้าร่วมศาสนกิจของศาสนาพุทธ ร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม ทำให้ข้าพเจ้าสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข เต็มใจช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน บำเพ็ญประโยชน์เพื่อชุมชน ให้ความช่วยเหลือผู้อื่น เสียสละเพื่อสาธารณประโยชน์ มีความกตัญญูกตเวที ร่วมบริจาคในสิ่งที่สามารถช่วยเหลือได้ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยได้ปฏิบัติหน้าที่เหมาะสมกับความเป็นครู มีการเข้าอบรมเพื่อพัฒนาวิชาชีพ และพัฒนาบุคลิกภาพของตนเอง เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนในวิชาชีพครูสม่ำเสมอ เข้าร่วมประชุมการอบรมที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเอง ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค กระตุ้นส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง เสริมสร้างทักษะอาชีพ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ พัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถ ร่วมกับโรงเรียน ชุมชน ร่วมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญา ให้ความร่วมมือกับคณะครูโดยยึดหลักความสามัคคีในกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน นอกห้องเรียน ในรายวิชาการขายเบื้องต้น การบัญชีเบื้องต้น และยังได้น้อมนำความรู้มาปรับใช้ในการดำรงชีวิตของตนเองเพื่อความผาสุกทั้งในปัจจุบันและอนาคต ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ เข้าสอนตรงเวลา เต็มเวลา ให้ความรู้ทักษะที่ดีกับผู้เรียน สร้างความเสมอภาคเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนตามศักยภาพ ตามความสนใจ ช่วยเหลือผู้เรียน นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ เป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน ทุ่มเทในการจัดการเรียนการสอน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีจิตสำนึกที่ดี พึงมีติดตัวอยู่ตลอดเวลา มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพครู มุ่งมั่นสร้างสรรค์ศึกษาหาความรู้ นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ เพื่อนำความรู้มาพัฒนาการสอน ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ของวิชาชีพครู องค์ประกอบที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามุ่งพัฒนากระบวนการทางความคิดของผู้เรียน ศึกษาหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตร กำหนดเนื้อหาสาระ กำหนดผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง จุดประสงค์การเรียนรู้ปลายทางและนำทาง ศึกษาหลักการ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการจัดกระบวนการการเรียนรู้ จิตวิทยา กระบวนการวัดผลและประเมินผลด้วยวิธีที่หลากหลาย พัฒนาเทคนิคการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย เลือกใช้สื่อเทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้มีความปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน บริหารจัดการชั้นเรียน โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง และผู้เรียนมีความสุข อีกทั้งส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิต และการทำงาน มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการจัดเก็บรวบรวมข้อมูล การดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อจัดทำสารสนเทศและเอกสารอย่างถูกต้อง อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่ดีงาม สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีแผนพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับความรู้ ความสามารถ ทักษะและคุณลักษณะของตนเอง พัฒนาตนเอง นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง สร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ตลอดจนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ายึดหลักการการทำงานเป็นทีม ร่วมสร้าง ร่วมพัฒนา เพื่อให้เกิดเป็นทีมงานที่ดี และเกิดประสิทธิภาพ ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ แลกเปลี่ยนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษาเกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป งานบริหารวิชาการ งานงบประมาณ งานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม มีความกระตือรือร้นในการทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ดูแลรับผิดชอบหน่วยงานบริการ เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบได้อย่างเหมาะสม อีกทั้งยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี นำเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงาน เช่น การจัดการเรียนการสอน การทำงาน เป็นต้น ณ โอกาสนี้ ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สองในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขอรับคำแนะนำต่างๆ เพื่อนำไปปรับใช้ในการพัฒนาตนเองและการจัดการเรียนการสอนต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ